สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ออกมาหาโอฬารนี่แหละครับนี่พี่น้อง อยู่เถียงนาครับนี่ เดี๋ยวสิให้โอฬารเพิ่นหอบหญ้าไปให้ควายก่อนครับนี่ ว่างหันนี่ไปเกี่ยวมากับพ่อใหญ่นายครับนี่ เอ้ย หญ้าก็มาคืองามแท้เนาะบาดนี้เนาะ อันรางที่ว่าหม่องเพิ่นใส่หญ้ากับเพิ่นผลิตเองเลยเด้อครับพี่น้องนี่ ผลิตกับมือเลยครับพี่น้องเอ้ย ไป หอบไปเลยโอฬารเฮา บู๊ย หญ้าก็จะแม่นงามครับพี่น้องเอ้ย หญ้างามคือคนหอบเนาะ โอ้ย <laughs> มื้อคืนนี้เพิ่นนอนอยู่ท่งนานี่เพิ่นยิงหนูได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้ โอ้ เบิ่ง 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 เพิ่นหิวจั่งซี้ล่ะ โอ้ย เรียบร้อยเลยครับบาดนี้ เอ้ย ของมักเพิ่นล่ะครับบาดนี้
อันนี้ลูกน้องใหม่ผู้ใหญ่นายนะครับเด้อ
โอ้ย ลูกน้องใหม่ว่าซั่นครับพี่น้อง
ลูกน้องใหม่ครับ ลูกน้องใหม่
<laughs> มา มา มาแนะนำแฟนคลับนี่นี่
ฝากไว้ในช่องยูทูบของบ่าวเมืองศรีV2 นั่นเลยนะครับเด้อ อีกผู้หนึ่งครับ
โอฬารครับ โอฬาร
ครับ นอกจากพ่อใหญ่ใบล่ะ
โอฬารคนนอนนาครับ
โอฬารคนนอนนา แม่นครับ แม่น นอนนาก็มีน้องๆนะครับเพิ่นอยู่นำ
เบ้ย
นี่ครับ น้องๆเพิ่นครับนี่
นี่ครับ
เด็กๆตามมา
บู๊ย เด็กๆตามมาเพิ่นว่า โอ้
เดินมันก็หำ นั่นเต็มเบิดครับลูกน้อง
เด็กๆตามมาเพิ่นว่า เพิ่น <coughs> อยากมาอยู่นำเพิ่นว่า ก็เลยให้เพิ่นมานอนอยู่เถียงนาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิได้แต่งเพลงเพิ่นร้องอยู่
เพิ่นก็ได้มานอนอยู่ท่งนาแล้วครับ นี่ละ
เดี๋ยวสิได้แต่งเพลงคนนอนนาอยู่
ว้าย
แต่งเพลงเพิ่นร้องคนนอนนานะ
โอ้ นอนนาผู้เดียวก็อาบน้ำเลยเด้อ
อาบ อาบครับ อาบ
โอ้ มา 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 บักเกือ
เกือห่านต่อเลยครับเด้อ
เกือเป็ดเกือห่านต่อครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นหน้าที่ของโอฬารแหละครับพี่น้อง อุ้ย ได้ถุงข้าวมาบักใหญ่เลยครับ อันนี้เดี๋ยวจังค่อยกินครับนี่ ซุมยานำก้นนี่ เดี๋ยวให้ห่านกินก่อนครับ อุ้ย ห่านก็เต็มคอกเลยครับพี่น้องเอ้ย อู้ย จักเป็ดจักห่านล่ะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ อุ้ย พุ่นละ เอาให้ไก่กินนำแน่ เออ อุ้ย จักเป็ด จักห่าน จัก โอ้ย มีหมดครับ ลูกน้องโอฬารเฮามื้อนี้ มีทุกแบบทุกสไตล์เลยครับพี่น้อง อุ้ย ห่านก็หลายครับ ไก่ก็มีครับนี่ พุ้น สมุนเฝ้าเถียงนาก็มีครับนี่ โอ้ โอ้ โหดหลายเลยโอฬารเอ้ย เออ มา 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 เอ้า มีเป็ดนำบ่ อู้ย เป็ดก็มีครับพี่น้อง ไสล่ะ นี่ครับ หม่องที่ว่าโอฬารเพิ่นนอนครับนี่ มา มา ลงมา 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 โอ้ เป็ดเพิ่นอยู่ทางพี้ตั๊วครับนี่ โอ้ โอฬารเพิ่นฮู้จักหม่องเกือไก่เกือเป็ดเพิ่นเว้ย อุ้ย เป็ดก็มีหลายเด้อครับ พี่น้องอยู่ทางพี้ อุ้ย พู้นน่ะ โอ้ นี่ล่ะครับ วิถีคนนอนนาครับนี่พี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงห่าน เลี้ยงไก่ไปซะละครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้กินต่ออีกมื้ออื่นแม่นบ่
แม่น
โอ้ มีฮอดระฆังตัวนี้ โอ้ ระฆังเที่ยงก็มีครับ คันตีแป้งก็ว่ามากินข้าวเลยครับ โอ้ เป็นไดนอนนาฝันดีแน่บ่ล่ะ
ดีอยู่ครับ
ฝันเลขฝันเบอร์บ่
ออกเนาะ มื้อนี้มื้อเลขออก
มื้อนี้เลขออกแล้วมื้อนี้
ห่วย เลขออกตัวใดเนาะนี่เนาะ
บ่ฮู้กันเด้ <laughs> ไอ้เนาะสิฮู้เนาะครับเนาะ
นี่
เลขเนาะ บ่แม่นคนเล่นเลขครับ
บ่ จักแล้ว อันหนึ่งว่านอนไฮ่นอนนาก็
แม่น
มีปู่มีหยังมาบอกเว้ย ห่วย คันมาบอกแล้ว ห่วย จัดหนักเลยเด้นี่ จัดหนักเลยเด้นี่
เคลียร์ของก่อนเด้อครับ
พู้นนะ โอ้ย เพิ่นฮู้จักความเด้อครับเด้อนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำท่งไฮ่ท่งนาครับนี่ เฮ็ดเป็นเบิดคู่อย่างเด้อครับเด้อ เพิ่นโอฬาร พู้นนะ เพิ่นนอนอยู่เพิ่นก็บ่ได้นอนซื่อๆ เด้อครับเด้อ มีงัวมีควายนำเด้อครับนี่ เลี้ยงเบิดคู่อย่างครับนี่ หมูหมาเป็ดไก่
บ้านนี่ทำอย่างดีนะครับ งบประมาณกะ
ใส่ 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 นี่บ่ นี่บ่ นี่บ่
หลังคานี่ต้องใส่สันไทยแบบอย่างหนานะครับ กันงาไม้งาไหลเฮาตกใส่
เอ้ย เพิ่นได้เฮ็ดให้โอฬารอย่างดีเลยนะครับ พี่น้อง
แต่ก่อนให้โอฬารอยู่นี่ครับ แบบว่า โอ้ บ่ได้ดอกครับ แบบมัน นี่ครับ มันขี้ฮ้ายแฮงเนาะ แต่ก่อนก็โอฬารก็อยู่นี่แหละครับนี่
เออ
นี่ครับ บาด บ่อนขังไก่ครับตัวนี้
โอ้ย <laughs> โอ้ย อ้ายก็ว่าหม่องขังไก่ว่าซั่นครับพี่น้อง
ครับ
โอ้
มามึงเดี๋ยวมามึงสีมามึง แต่ก่อนไก่เพิ่นอยู่นี่ เดี๋ยวนี้กลายเป็นบ่อนเก็บของแล้วครับนี่
โอ้
เอาไว้เป็นบ่อนเก็บของครับ ไก่ก็มานอนขี้ใส่ไปแล้วครับนี่ แต่ก่อนก็เฮ็ดแบบพ่อใหญ่ใบเลยครับ เป็นคนเฮ็ดให้นี่
โอ้
พ่อใหญ่ใบครับ เป็นคนเฮ็ดหลังคงหลังคาให้
บาดนี้เพิ่มสมาชิกมีอีกคนหนึ่งครับบาดนี้
ครับ
ติกี้สามคนครับ บาดนี้เป็นสี่นะครับบาดนี้
เป็นห้องน้ำห้องท่านี่ก็พ่อใหญ่ใบเลยครับเฮ็ดนี่
อุ้ย
บ่ว่าสิเป็นมามึง มามึง มามึงสี
ครบเบ็ดเสร็จเบิดซุอย่างครับนี่
บ่ว่าสิเป็นประตงประตูมันนี่พ่อใหญ่ใบเลยครับเฮ็ดเอง
โอ้ย ฝีมือของเพิ่นอยู่เนาะ
มามึง มามึงโลดนี่
เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่
มามึงสะอาดสะอ้านเลยครับ
เอ้ย พู้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย
มามึง มามึง เข้ามามึงใกล้ๆนี่
มันบ่แม่นว่าเถียงนาก็บ่แม่นธรรมดาตัวครับนี่
มา เข้ามามึงใกล้ๆ เพิ่นมึงว่า เออ ความเป็นอยู่ของโอฬารนี่ พ่อใหญ่นายเฮ็ดให้ใหม่ เฮ็ดให้ดีเลยครับนี่
เอ้ย แจ๋วเลยครับพี่น้อง แจ๋ว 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 แจ๋ว
ครับ เต็มเบิด
โอเคเลยครับ โอเคเลย
แม่นๆ ครับนี่ แต่มีคนมาอยู่นำมันก็มีแฮงใจไปอย่างหนึ่ง เฮาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานที่อื่น
บาดนี้เพิ่มมาเป็นสี่นะครับ บาดนี้
แม่น
เพิ่นขอมาอยู่นำครับนี่ ก็เลยจัดหม่องให้เพิ่นครับนี่
มันบ่มีหม่องเนาะ ใส่โอฬารครับ ใส่โอฬารครับ รถไถนาให้มึง
<laughs>
คันเร่งเป็นเบรกครับ
บ่
เบรกเป็นคันเร่ง
ห่วย
บอกให้เบรกมีแต่เร่งใส่
ว้าย
โอ้ย อ้า มึงมาพี้ มาพี้ มึงอย่าไปยืนจ้องกัน มานี่หำ มานี่
นี่แล้ว หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นก็พ่อใหญ่นายเพิ่นได้จัดสรรให้เป็นที่เรียบร้อยครับนี่ เฮ็ดเฮือนให้บักอย่างงามเลยล่ะครับนี่ โอ้ เข้าท่าแฮงครับ
เพราะว่าสิเป็นพัดหลอกพัดลม หม้อหุงข้าว ไฟฟืนไฟฟ้า เสียบ
มีครบเบิดครับนี่
ที่ชาร์จโทรศัพท์ ซุมื้อโทรทัศน์เขาบ่เบิ่งเนาะ
แม่นครับ เขาบ่เบิ่งแล้ว
ขาดแต่ไวไฟครับ ตอนนี้พ่อใหญ่นายหาเงินลงไวไฟให้ลูกน้องอยู่
เบ้ย เป็นสี่คนนะครับบาดนี้ แต่ก่อนเป็นสามครับ บาดนี้เพิ่นมาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับ โอฬารคนนอนนาครับบาดนี้
นั่นแป๊บปิ้งหนูมามึงนี่
ปิ้งหนู
เออ
โอ้ย
เอามาเพิ่นมึงนี่
เอ้ย เบิ่งติล่ะครับ เพิ่นนอนนา เพิ่นได้ปิ้งหนูครับ เบิ่งติล่ะ
โตบักใหญ่ครับ ใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพครับนี่
เอ้ย พูน
พูดครับ ไม้ปิ้งเด้อครับ ใหญ่บ่แม่นหนู
โอ้ย
ไม้ปิ้งเด้อครับ ใหญ่บ่แม่นหนู
เหลืองอุยหุยเลยครับพี่น้อง ไม้ปิ้งบักใหญ่เลยว่าซั่น หนูตัวน้อยๆนะครับ แต่ว่าไม้ปิ้งมันใหญ่ครับ โอ้ย
กันได้ปิ้งตัวนี้ครับ ใหญ่แฮงนี่
วาย บ่ได้ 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 บ่ได้ตัวนี้ บ่ได้ บ่ได้
อยู่นาพ่อใหญ่นายกันปลูกทุเรียนอยู่นะครับเด้อ
โอ้
นี่ก็เป็นสวน
ปลูกให้เพิ่น อัน ให้โอฬารพอได้เบิ่งครับนี่
แม่นแม่นแม่น ปลูกทุเรียนไว้ครับนี่ บ่สิเป็นบักแข้งเฮาเนาะ
มีเบิดทุกอย่างครับเนี่ย บักม่วง บักฮุ่ง ต้นบักทุเรียน ทุเรียนมีเบิดแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อใหญ่นายสิปั่นคันบัดนี้ สิปลูกฮอดขิงขายเลยบัดนี้
เออ
ให้บอกมันแพงหลาย
เสียวเบิดคู่อย่างเลยล่ะว่าติ
แม่นครับ มึงตะไคร้นี่
เอ้ย นี่ครับ
อันนี้เอารถไถฟอร์ดนะครับ ดันขึ้นมา
พืชผักสวนครัวเพิ่นมีเบิดคู่อย่างครับ
เอาครับนี่
กะทัดรัดเนาะ
พอได้ปลูกบักม่วงไว้กินครับนี่
อีกบ่จักปีก็ได้กินหน่วยแล้วครับ พี่น้องเอ้ย
เป็นตะไคร้ เป็นบักฮุ่ง เป็นใบกะเพราหมู่นี่แหละครับ ปลูกไว้ เอาไว้ให้โอฬารหด เอาไว้ให้โอฬารมึง
ข่าคือก็มี
แม่น ข่าเขาก็ไปขุดมาปลูกไว้แล้วครับมื้อนี้
ข่านี่เพิ่นเอาไว้ใส่
ลาบไก่ลาบเป็ดเฮากินจังซี่แหละ
เว้ย มีประโยชน์หลายอย่างตัวครับนี่
เมืองฮานครับ กินข้าวกินน้ำดู โอ้ย มีความสุขหลาย
นี่ล่ะ อันพ่อใหญ่นายเพิ่นหางานให้โอฬารครับนี่
ครับ
เทิงเลี้ยงห่าน เทิงไก่ เทิงเป็ดครับ อยู่นี่ มีควายพร้อมครับนี่
นี่
พร้อมเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยครับพี่น้อง
ผักแพวด้วยครับนี่
พี่ เบิ่งเถียงนาเพิ่นก็ดูได้จัดสรรให้บักอย่างงามเลยครับพี่น้องเอ้ย เป็นตาอยู่แฮงครับนี่ ไฟฟงไฟฟ้าก็มีเบิด พัดหลอกพัดลม หม้อหุงข้าว ห้องน้ำห้องในมีครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างครับ ได้รับสมาชิกมีคนหนึ่งครับนี่ คือโอฬารนี่แหละครับนี่
สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ
นั่น สวัสดีครับ เอ้ย ฝากในเด้อครับเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ
อันหนาปุ่นในตีเด้อ ฝากเนื้อฝากตัว
โอฬารคนนอนนาครับนี่ เพิ่นได้มาใหม่ครับนี่
พอได้ให้ พอได้ใส่อยู่ครับ
แม่นครับ พอได้ใส่งาน
พอได้ให้ พอได้ใส่อยู่
เดี๋ยวปีหน้านี่ไปไถนานี่ สิได้มีคนอัดจระบีให้
แม่นครับ
พ่อใหญ่ใบล่ะครับนี่
ยามจมนั่นจมนี่หนักแน่ก็ได้ซอยกันครับ
พ่อใหญ่ใบก็สิขับอย่างเดียวครับ
ครับ ออกความคิดซอยกัน อันไหนมัน
แม่นครับ สำเร็จเนาะครับ บาดนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของเพิ่นผู้โอฬารนะครับนี่
ครับ
มือดำ <laughs> อัดจระบอกอัดจระบีแล้วครับบาดนี้ เดี๋ยวปีหน้างานหลายๆนี่ห้วยบ่ได้ยากพอมิดแล้วครับนี่
แม่นครับ แม่น โอ้ย มะขามป้อมก็ดกใส่บ่าวเมืองศรีเอ้ย
สมุนเพิ่นก็โอ้ยนอนเต็มทางอยู่ครับนี่
เด็ก
ผู้ใดมาใกล้เถียงนาก็บ่ได้ครับนี่
ไปเร็ว เด็กๆ มาเร็ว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 
โอ้ย เอ้ย ผู้ใดมาใกล้เถียงไฮ่เถียงนาก็บ่ได้ละครับ
หวานยังหน่อยอยู่เนาะ
แม่นครับ บัดนี้ใหญ่เป็นบ่าวเบิดแล้วครับนี่
ต้มพร้อมแล้ว แท่งดัก
บัวขาวมาแล้ว
บัวขาวมาแล้ว
อันเวลาฝนตกมันนั่นเซาฮั่วแล้วบ่ลาดหั่น
เซาแล้ว ต้องกวาดใบไม้ออก
โอ้ บาง เฉพาะบางเฮามาบางหั่นนี่มันคาใบไม้ใบไหลมันเลยฮั่วเนาะ
คล้ายๆว่าฝนอันไหนมันไหลมาแล้วมันอันนี้ติดใบไม้มันก็
เออ
ขึ้นน่ะ เดี๋ยวนี้สบายเลย
แม่น
นอนเย็น
อุ้ย บัดง่วงหลัง บัดง่วงหลังขึ้นมาเห็นแต่ป่าข้าวพี่น้องเอ้ย
นี่แหละครับ งานต่อไปสิให้โอลานตัดแทนพญานายครับบัดนี้
มื้อใดเนาะสิได้ตัดใบข้าวนี่เนาะ
ทั้งต้นมันทั้งข้าวครับ เกิดในกันครับ
ไปนำกันลองซองเลย
แม่น
โอ้ ทั้งต้นมันทั้งข้าวว่าซั่นครับพี่น้องเอ้ย เหลียวเบิ่งคักๆ ก็มันไปนำกันลองซองเอาโลดเบิ่งแหน่พุ่น ต้นมันก็ได้ขึ้นแซมหลายตัวนี้ อู้ พุ่น
ได้ เดี๋ยวน้ำมันมาท่วมก็ตาย มันน่ะเน่า
เดี๋ยว ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของโอลานครับ หว่านปุ๋ยซอยกัน ตัดใบข้าว ยังมีบ่อนไว้ดำนาอยู่ได้บ่าวเมืองศรี
บ่
สิได้ดำนาอยู่ได้นั่น
ไปไถแล้วแม่นบ่
ไถแล้ววังเสาร์ไปมึงบ่
โอ้
ไปมึงก็ได้ แต่เวลาเหลือนี่
เดี๋ยว
ไปมึงบ่
เอา
ว่างๆ สิขาปีนน่ะ ไก่ต้มให้กินอีก
เบ้อ
มีไก่ มีไก่
ไก่ให้กินพร้อม
อบไก่ให้กินอีก ต้อนรับบ่าวเมืองศรีเนาะบัดนี้
แม่น
นะ มีไก่พร้อมเด้ว่าซั่น
โอ้ บรรยากาศก็ดีครับช่วงนี้
แม่น
ตะเว็นค่อยๆ ลงในจักหน่อย ขาดอย่างเดียวครับ ขาดนกกระโดกครับ บ่ทันมาฮ้องเลยมื้อนี้
แต่ย่างมาสิฮ้องอยู่เด้
โอ้ ถ้าปกติล่ะครับ ส่ำนี้เห็นแต่นกกระโดกแล้วครับมาฮ้อง คันว่า 3-4 โมงแลง
มามึง มามึง ห่านนี่ มา มา ห่านนี่ก็เลี้ยงไว้ว่าสิขายเลยครับ พอดีโจรลัก โจรลักห่านพญานายก่อน
ก็ยังไข่
โอลานน่ะมาดู มาดูแลนี่
ก็ยังไข่ตัวละมันยังหลายตัวอยู่พุ่น
มันผัดลักตัวผู้ไปครับ มันบ่มีตัวผสมพันธุ์มันบัดนี้
โอ้ เพิ่นก็เหมาะเพิ่นแหล้ว มีหม่องเล่นน้ำเล่นหยังนำเนาะ
ครับ น้ำกำลัง น้ำสากำลังขึ้นดีแล้วครับ เอ๊ะ ผมมีเพลงฟังพร้อมเป็นตัวนี้
มีเพลงฟังเรียบร้อยครับ โอ้ สะอาดสะอ้านดีเด้อครับเด้อนี่
เครื่องมือหากินนะนี่
โอ้ เครื่องมือหากินเพิ่นครับนี่ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ฝนตกคักๆ นี่เดี๋ยวสิพาแฟนคลับเพิ่นมาหาปูหาปลาแถวนี้แหละครับนี่
แม่นแม่น พ่อใหญ่นายลงห้วยนำเพิ่นไว้ดอกครับ ย่านปิง
โอ้ ย่านปิงว่าซั่น เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับนี่ จากช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับ จังได๋ก็ฝากโอฬารคนนอนนานี่เด้อครับเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวนำแน่นี่ มาเป็นลูกหลานของจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ เพราะว่าเพิ่นนี่ล่ะได้มาอยู่เถียงนาครับนี่ เพิ่นว่าให้ฝากเนื้อฝากตัวนี่เด้อครับเด้อ ให้เป็นลูกหลานทางจังหวัดศรีสะเกษเฮาครับนี่
หลักแหล่งก็เป็นคนอำเภอน้ำเกลี้ยงครับ
แต่ว่าเพิ่นได้ไปอยู่ไสก็อยู่
อยู่แปดริ้วนะพี่น้อง
เออ อยู่ทางแปดริ้วครับ แปดริ้ว เก้าริ้วพุ้นละครับ
แต่จริงหลักแหล่งก็เป็นคนอำเภอหยังเกาะ
น้ำเกลี้ยง
น้ำเกลี้ยง ตำบลหยัง
ครับ อำเภอน้ำเกลี้ยง
ตำบลหยัง
ตองปิด
ตำบลตองปิด แม่นบ่ อยู่บ้านหยังเกาะ
บัวละลม
ฮะ
บัวละลม
บัวละลม
บ้านบัวละลม
อ๋อ บ้านบัวละลม
โอ้ ฮู้แล้วครับ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว นี่แล้ว
ครับ
นี่ล่ะครับ เพิ่นได้มาอยู่ใหม่ครับนี่ เพิ่นเห็นอยู่ในคลิปในหยังเพิ่นว่า โอ้ คือเป็นตาม่วนแท้ครับ เพิ่นว่า
คันถืกใจอยากเห็นโอฬารกะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเมืองศรีV2 นำเด้อครับเด้อ คนศรีสะเกษบ้านเฮาครับผม
ครับ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม ครับ